สถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด เสนอข่าวสารจากปปช.
ยืนโทษคุกหนึ่งปีหกเดือน รอตอสภ.นครไทย พิษณุโลก ปล่อยตัวผู้ต้องหาโดยพลการ อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
ข่าวสารจากปปช. ช่วง ปปช.เพื่อประชาชน
สำนักงานปปช.เผยแพร่ความคืบหน้าคดีกล่าวหาร้อยตำรวจเอกรุ่งอรุณหรือฑีฆาวัฒน์พลวัง เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจพรหมพิราม ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรนครไทยจังหวัดพิษณุโลก รับตัวผู้ต้องหาในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นแล้วไม่ดำเนินการสอบสวน กลับปล่อยตัวผู้ต้องหาโดยพลการ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชา ซึ่งถูกคณะกรรมการปปช.ลงมติชี้มูลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ล่าสุด ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษา ยืนตามศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค หก ลงโทษคุก หนึ่งปี หก เดือน
สนับสนุนโดยกองทุนปปช.สมาคมสื่อช่อสะอาด พบทุจริต สกิดปปช.โทร หนึ่งสองศูนย์ห้า